Walk with God โดยคริสตจักรพระสิริแห่งการเก็บเกี่ยว การถวายที่เป็นกลิ่นหอมหวาน ฟิลิปปีบทที่สี่ข้อที่สิบแปด ข้าพเจ้าได้รับทุกอย่างครบถ้วนและมีเหลือเฟือ ข้าพเจ้ามีเต็มบริบูรณ์ เพราะได้รับของฝากของท่านทั้งหลายจากเอปาโฟรดิทัส สิ่งเหล่านั้นเป็นของถวายที่หอมหวาน เป็นเครื่องบูชาที่พระเจ้าโปรดรับและพอพระทัย อาจารย์เปาโลพูดถึงการถวายของพี่น้องคริสตจักรฟิลิปปี เป็นกลิ่นหอมหวานที่พระเจ้าทรงโปรด การถวายด้วยหัวใจมีความหมายต่อพระเจ้ามาก เพราะพระองค์ทรงพอพระทัย เราไม่ได้ถวายเพื่อทำบุญหวังผล ต้องการได้รับสิ่งตอบแทนเหมือนศาสนา หรือถวายเพื่อการโอ้อวด ถวายเพื่อให้ผู้นำยอมรับ ถวายเพื่อจะมีอำนาจ และถวายเพราะเป็นหน้าที่ สิ่งนี้ไม่มีความหมายและไม่เป็นที่พอพระทัยเลยเราจะต้องพิจารณาการถวายของเราตามที่พระเจ้าทรงมองดู พระเจ้าไม่ได้มองดูที่จำนวนมากหรือน้อย แต่พระองค์มองดูที่ภายในใจของเราถวาย เพราะซาบซึ้งในพระคุณ การเลี้ยงดู การปกป้อง การอวยพรในชีวิตของเรา และถวายเพราะเชื่อฟังและรัก การถวายเช่นนี้เป็นกลิ่นหอมสำหรับพระองค์ พระเจ้าทรงพอพระทัยรับการถวายของเราดังนั้นในทุกการถวายของเรามาจากภายในใจที่เต็มด้วยการขอบพระคุณพระเจ้าเสมอ ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะครับ